อีก10 คิวค่ะพี่ทิม อ๋อ10 คิวลงไปเซ็นเลยค่ะ ยัก 10 คิวเดี๋ยวพี่ทิมลงมาเซ็นแบบนี้ให้เลยนะคะ ขึ้นไปถ่ายค่ะ นี่ค่ะ เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ
เปิดให้ดู
ขึ้นไปลูกไม่เป็นไร ให้พ่อส้มอุ้มนะ โอเค ยักหน้าด้วยนะ ให้พ่อส้มอุ้มนะลูกนะ โอเคไหมโอเค จัดไป
ถ้าเธอไม่ทำจอใหญ่นะเธอก็ดูจอ เล็กแล้วกัน
Test test
เขาจะให้พ่อส้มอุ้ม
ค่อยๆนะครับอย่าเบียดกันนะครับ
เธอก็ดูจอเล็กไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวยังเซ็นอยู่นะคะ อุ้มไหนอุ้มไหน โอเคค่ะพี่ทิมติดอันนี้อยู่นะคะทุกคนติดเซ็นอยู่นะคะ ติดเซ็นอยู่นะคะ
ระวังลำโพงนะครับระวังกระถางต้นไม้นะครับ อย่าเบียดกันนะครับ
อุ้ยตอนนี้บรรยากาศว้าวุ่นเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน สุดท้ายก็จะได้ถ่ายรูปนะคะเซลฟี่ค่ะทุกคน เซลฟี่กับร้านเหล้านะจ๊ะที่ด้านหลังเขียนว่าร้านเหล้าที่เป็นเหล้าที่แปลว่าเล่าเรื่องค่ะ ติดด้วยก็ได้ คุณเป๊กติดด้วยก็ได้ เห็นเอียงออก สสพรรคก้าวไกลเก่งมากนะคะ ในการเอ็นแอนตัวเอ็นตัวนี้ลงซีน ถ่ายปุ๊บความกรี๊ดมานะคะ เอาให้สวย เอาให้สวย เอาให้ปัง เร็ว เสียงนี้อย่างตื่นเต้น อะไรช่างชอบ ถ้าได้ถือปากกาทรงนี้นะคะ ทุกคนอะไรที่ผ่านหน้ามาพี่ทีมจะเซ็นหมดนะคะ เพราะนั้นอย่าให้อะไรผ่านไปนะคะ ถ้าถือปากกาทรงนี้นะคะ อะไรที่ผ่านไปเซ็นหมดค่ะ ส่งอะไรให้เซ็นหมดค่ะ เขามาในภาพเลย
เขาต่อแถวอยู่ข้างในจ๊ะ
เขาต่อแถวอยู่นั่นแหละเนี่ยตอนขยับเข้ามา
เขาจะเดินออกมาไม่ใช่เหรอ
ออกทางพี่นี่เดินมาทางพี่นี่ มาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูดาวกันนะคะทุกคนวันนี้ วันนี้นะคะการอาบน้ำของเราเป็นการอาบน้ำแบบซักแห้งนะคะแบบแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตาแล้วก็ทำความสะอาดตัวนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็จะไปต่อยาวๆกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะคะไม่สามารถจะขับรถแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยได้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเรามันอันตรายค่ะมันก็จะแบนเรา10 นาทีตอนนี้พี่พิมพ์เริ่มเดินลงมาหามวลชนแล้วนะจ๊ะ
เริ่มใกล้
พี่เป๊กขยับเลย FC บอกว่าขอคนนู้นด้วยค่ะ เป็นไง เป็นไงได้ยัง
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามอยู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วฉันก็ไม่เป็นไรถ้าห้องช่องฉันด้วยนะ
นี่ทำได้ตามสั่งเหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนอาหารตามสั่งเลยทุกคนขอยิ้ม ขอยิ้มได้ขอเซ็นได้นะคะขอได้ทุกอย่างค่ะแต่ห้ามเกิน 3,000 นะคะ พี่เป๊กกระเป๋าอ่ะ
ฉันหาแค่เพียงเอื้อมมือ
ยังมีคิวต่อ
เพลงน่าจะไม่ทันละถ่ายรูป
เร็วเธอเร็วเธอคิวจะไม่ทันแล้วนะคะขอแล้วนะจ๊ะ
เรารออยู่ตั้งนานเลยเนี่ย
เธอรออะไรคะเขาบอก เธอรออะไรคะ อุ๊ยตอนเย็นแล้วเปิดไฟร้านสวยมากค่ะทุกคน ร้านเหล้าค่ะ ร้านเหล้านะคะ ร้านเหล้าที่ไม่มี พี่ทีมเป็นพรีเซนเตอร์ร้านเหล้านะคะวันนี้ ออสเตรเลีย เซฟ เซฟ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูดาวกันต่อนะจ๊ะ ไปไหม ไปไหม เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน อ้าวจูเนียร์ค่ะทุกคน3 2 1ไหวไหม1 2 1อึ๊บ1 2อุ้ย เฮ้ยเอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยกอดด้วยเอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น นะคะด้อมเริ่มปีนแล้วนะคะทุกคน อ่ะมาลัยมาแล้วค่ะทุกคนมาลัยโป่ง <laughs> ช่อดอกไม้โป่งค่ะ แม่ฝนไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิเมื่อกี้แม่ฝนนั่งอยู่นี่ เราก็หายไปพร้อมกับน้ำฝน
เดี๋ยวเราจะตามคุณเป๊ก อะไรนะอีกที
นาริส
นาริส จะไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวหา
ก็แม่ฝนไง
แล้วเนี่ยวันนี้ถึงค่ำเลยเหรอคะ
แม่ฝนรออยู่นู่น
ฮะ
ถึงค่ำเลยเหรอ
ค่ำค่ะเดี๋ยวเราไปนาริสกันต่อ กระเป๋าก่อน ใช่ค่ะนาริสค่ะ
ไปต่อแม่ ไป
ใครไปนาริสบ้างมารับแอดด่วน
อ๋อนาริสนาริสอ๋อต่อเลยใช่ไหม
แม่ฝนอยู่นี่ไง
ไหน ใครไปนาริสมารับแอดด่วนนะคะสำหรับเพื่อนๆใน YouTube ใน TikTok เดี๋ยวแอดจะลงตอนไปนาริสนะคะค่อนข้างไกลเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปต่อนะคะพิมพ์ไม่มีเวลาเยอะนะคะ เร็วๆไป
เออ
<laughs> เรียกสิพี่ก็เรียก
ต้องยังไงนะ ข้างนี้
<laughs> อ่ะมีกันเน่าด้วย
เร็วๆหนูจะไม่ได้ไป
<laughs> เร็วนะคะ ให้เร็วให้ไวค่ะ <laughs> ใส่เสื้อตัวใหม่นะคะพี่ทีมมีเสื้อ3ตัวค่ะ สีขาว ขอแก้ข่าวนะคะ เปลี่ยนเสื้อแล้วค่ะ <laughs> เขาบอกพี่ทีมใส่ชุดเดิมเมื่อเช้า
ว่าใส่ชุดเดิม
ไม่ใช่ค่ะ
มีเสื้อมาเปลี่ยนใช่ไหม
โอ้ยน่ารัก <laughs> ไลฟ์ต้องดูอย่างเงี้ยถ้าคุณบอกว่าพี่ทิมบอกว่าต้องเดินทางเนาะต้องให้พี่ทิมเดินทาง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโอ้คุณผลิตอยู่นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ คุณผลิตไอติมอยู่นี่นะคะ ไม่แพ้กันค่ะทุกคนถ่ายรูปกับพี่ผลิตกันใหญ่เลยจ้ะ
来中你来吃这烤肠。
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะตามพี่ทิมไปตรงนั้นยังไง
นั่นน่ะสิคะ แล้วรถมันจะติดด้วยช่วงเนี้ย
ใช่ไปมอเตอร์ไซค์เท่านั้น
เดี๋ยว
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ
ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราตามนะคะทุกคนแอดขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ